เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่องความเป็นที่สุดของเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัด อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรมาบรรยายดีก็เลยทำเรื่องความเป็นที่สุดมาแล้วกัน อันดับพวกนี้ท่านจะเรียงเป็น5ถึง1หรือ1ถึง5ก็ได้นะครับ เพราะผมไม่ได้จัดอันดับความเก่งของตัวละครตัวไหนว่าได้ที่1เรามาเริ่มกันที่อันที่1อัปลักษณ์ที่สุด ความอัปลักษณ์นี้ก็คงยกให้ใครอื่นไม่ได้ นอกจากเก็กโคโมเรีย ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่สมประกอบและความคิดของเขาอัปลักษณ์ไม่แพ้กัน มีรูปร่างดูแปลกประหลาดที่ดูคล้ายหอมหัวใหญ่ โมเรียมีนิสัยขี้เกียจและชอบนอนหลับในที่มืดเป็นเวลานานหลายวัน เขามีความฝันที่จะก้าวขึ้นเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด โดยใช้พละกำลังของลูกน้องเพียงอย่างเดียว และมักจะพูดอยู่เสมอว่าลูกน้องก็เหมือนแขนขา ยิ่งมีมากก็ยิ่งดี และดูเหมือนบรรดาลูกน้องระดับหัวหน้าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่มากเหมือนกัน ที่ว่าจะได้เป็นราชาโจรสลัดในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าโมเรียไม่มีคุณสมบัติของราชาแม้แต่นิดเดียว เพราะไม่มีความรักในพวกพ้องเลย และที่สำคัญที่สุดไม่มีความไขว่คว้าหาด้วยตนเอง นอกจากใช้ลูกน้องเพียงอย่างเดียว ไม่เหมือนลูฟี่เราคุณสมบัติราชาเต็มเปี่ยม ต่อไปอันที่2ครบเครื่องที่สุด ข้อนี้คงต้องยกให้บาโซโลมิวคุมะแล้วล่ะครับ มีพลังการต่อสู้ที่ครบเครื่องที่สุด โดยเฉพาะจุดเด่นของพลังที่โจมตีอย่างรุนแรง และทรงพลังบวกกับการป้องกันที่แข็งแกร่งสะท้อนได้แทบทุกสิ่ง ทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่ครบเครื่องมากที่สุดในโลกของ วันพีซเลยทีเดียว ส่วนเรื่องที่มาที่ไปของคุมะผมขอไม่บรรยายแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็นข้อมูลซ้ำๆ คือผมต้องการหาข้อมูลใหม่ๆให้แก่ผู้ฟัง ผมเลยขอข้ามที่มาที่ไปก็แล้วกัน อันที่3น่าเกรงขามที่สุด สำหรับผู้ที่มีความน่าเกรงขามที่สุดนั้นต้องยกให้กับมีฮอกเพียงคนเดียวเท่านั้น ชายคนนี้นอกจากจะมีความน่าเกรงขามแล้ว ชีวิตของเขายังเต็มไปด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่คู่ควรแก่การเชิดชู หรือเรียกได้ว่าในบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดทั้งหมด เขาคือคนที่น่ายกย่องที่สุดนั่นเอง มีฮอกมักยึดมั่นในคำสัตย์ที่ให้ไว้เสมอ แม้แต่รัฐบาลโลกก็ตาม โดยทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดและจะไม่ทำนอกเหนือคำสั่งเด็ดขาด อย่างตอนที่ผมแดงมาช่วยประหารเอสเสร็จแล้ว แต่มิฮอกก็ไม่ได้ไปขัดขวาง เพราะข้อตกลงคือต่อสู้กับหนวดขาวเท่านั้น ประวัติของมิฮอกไม่เป็นที่เปิดเผยมากนัก รู้เพียงแต่ว่าเป็นสหายของแซงคูสและเคยปะมือกันบ่อยครั้ง แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาเป็นทายาทผู้เคยปกครองเกาะคุรากนะในสมัยโบราณ ซึ่งอาณาจักรนี้ครั้งในอดีตเกิดการสู้รบกันอย่างรุนแรง ทำให้ผู้คนล้มตายมากมายหลงเหลือไว้เพียงซากปรักหักพังเท่านั้น หรือบางทีเป็นเพราะนิสัยของมิฮอคเองที่ชอบที่เงียบเขาก็เลยมาอาศัยอยู่ชั่วคราวก็ได้ สำหรับเพโรนากับมิฮอคเป็นแค่ผู้อยู่อาศัยเท่านั้นสองคนนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเลยแต่อย่างใดเพโรนาชอบตามมิฮอคอาจเป็นเพราะนิสัยของเพโรนานั้นเป็นคนขี้เหงาอยู่แล้ว ต่อไปมีอัปลักษณ์ที่สุดแล้วก็ต้องมีหล่อที่สุด ตำแหน่งที่สุดของความหล่อเราขอยกให้กับทานฟาสกาหล่อแม้บางคนอาจจะมองว่ามิฮอคนั้นมีความหล่อเข้มไม่แพ้กันซึ่งนั่นก็ปฏิเสธไม่ได้แต่สำหรับความหล่อในมุมนี้เราขอใช้มาตรฐานความหล่อแบบวัยรุ่นเป็นเกณฑ์จึงต้องยกตำแหน่งนี้ให้กับลอไปครอง ในช่วงก่อนเข้าโลกใหม่นั้นลอไม่ค่อยมีความหล่อสักเท่าไหร่แต่พอเข้าไปในโลกใหม่แล้วความหล่อของเขาเพิ่มเป็นทวีคูณเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าศัลยกรรมตัวเองมาหรือเปล่าหล่อแบบวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียว ต่อไปอันสุดท้ายสวยที่สุด ต่อจากหนุ่มหล่อก็ต้องเป็นสาวสวยและเมื่อกล่าวถึงเรื่องราวความสวยก็แน่นอนว่าตำแหน่งนี้คงเป็นใครไม่ได้นอกจากโบอาแฮนค็อกเท่านั้นนอกจากสวยที่สุดในบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วเธอยังเป็นผู้หญิงที่ถูกยกย่องว่าสวยที่สุดในโลก ดังนั้นการจัดอันดับนี้จึงต้องยกให้กับเธออย่างยินดีที่สุด แฮนค็อกนอกจากเป็นสาวที่สวยที่สุดในโลกแล้วก็ยังเป็นเจ้าแห่งอารมณ์อีกด้วยเธอชอบเอาแต่ใจตนเองหรูหรานิสัยเสียหยิ่งผยองโหดร้ายชอบให้คนอื่นหลงเสน่ห์และทำให้เป็นหินแต่เมื่อเจอลูฟี่นิสัยของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป แต่เปลี่ยนไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถติดตามดูคลิปใหม่ๆได้โดยการกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe ตอนนี้ท่านก็รอผมทำคลิปและอนิเมะอื่นๆได้แล้ว และอย่าลืมไปกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ